คุณผู้หญิง หนูไม่เข้าใจเลยอะว่าทำไมหนูถึงกลับมาอยู่ในร่างของคุณผู้หญิงได้อะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วฉันจะไปรู้เหรอ ก็ฉันก็จำได้ว่าตอนที่ฉันกลับเข้าร่างฉันก็กลับเข้าร่างฉัน
ผมคุณหมอเมียผมฟื้นแล้วครับ
<laughs> ทราบแล้วครับยินดีด้วยนะครับ
ครับคุณวิการดาก็เหมือนกันนะครับ
ครับผมรู้แล้วครับ งั้นผมขอตัวไปเช็คคนไข้ก่อนนะครับ
อ๋อได้ครับตามสบายครับคุณหมอ เฮ้ยคุณหมอครับ คุณหมอเก่งมากเลยนะครับสุดยอดผมขอบคุณหมอนะครับขอบคุณมากครับ
คุณไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับผมแค่ทำหน้าที่ของผมครับ
ครับผม
ครับ คุณวิกครับ ตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับ
แย่ค่ะ
อ้าว ทำไมเหรอครับ อาการคุณวิกดีขึ้นตั้งเยอะนะครับ
คุณหมอไม่เข้าใจหรอกค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้ อีกสองอาทิตย์ก็กลับบ้านได้แล้วนะครับ คุณแก้วตาครับ ตอนนี้ยังเจ็บตรงไหนไหมครับ
เจ็บใจ
พูดพูดเล่นใช่ไหมครับ
พูดจริง
ถ้าพูดแบบนี้แสดงว่าเกือบหายแล้วนะครับ
คงเป็นเพราะยาที่คุณหมอให้เมื่อเช้าแน่เลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ช่วยย้ายคนไข้ไปที่ห้องพักฟื้นได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
ย้ายทั้งสองคนเลยนะครับ
ค่ะ
คุณผู้หญิง หนูไม่เข้าใจเลยอะว่าทำไมหนูถึงกลับมาอยู่ในร่างของคุณผู้หญิงได้อะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วฉันจะไปรู้เหรอ ก็ฉันก็จำได้ว่าตอนที่ฉันกลับเข้าร่างฉันก็กลับเข้าร่างฉัน แล้วทำไมฉันถึงมาตื่นในร่างเธอเล่า อ๋อ หรือว่าเธอซุ่มซ่ามเข้าร่างผิดอีกแล้วใช่ไหมฮะยายบ้า หนูไม่รู้ ก็มันไฟดับนี่ก็ไฟมัน
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแล้ว